Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน ครับวันนี้นะครับเรามาดูบูบี้นะครับบูบี้เป็นสุนัขพันธุ์ Boston ครับที่สมาธิค่อนข้างจะน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ ซนไม่ชอบอยู่เฉยๆนะครับ วันนี้เรามาดูน้องนะครับ น้องผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ น้องโมมิมาดูนะครับว่าน้องโมมิเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นกับบูบี้เท่าไหร่เพราะบูบี้ค่อนข้างจะเล่นแรงนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ เรามาให้กำลังใจน้องโมมินะครับ ด้วยการกล้านะครับที่จะชี้นำบูบี้นะครับว่าโมมิ อยากให้บูบี้เนี่ยเล่นกับโมมิแบบไหนนะครับ แล้วก็จะทำให้บูบี้เนี่ยมากลับมาสนใจโมมิได้มากขนาดไหน เวลาอยู่ในสายจูงแล้วจะอยู่นิ่งๆ แล้วก็เริ่มยอมรับน้องเขาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมบูบี้คลิปนี้พร้อมกันครับ จูงให้อยู่ซ้ายแล้วหนูเดินไปเดินกลับมาอ่าแค่นั้นเดินไปเดินกลับไม่ต้องคิดอะไรเลย
อ่าทำเหมือนป๊าป๊า
เดินไปเดินกลับ อ่าแล้วเดินกลับมาลูกถึงเส้นแล้วเดินกลับมาเลย ไม่ต้องคุยกับบูบี้ไม่ต้องทำอะไรหนูแค่เดินอ่ะ บอกให้เดินหนูก็เดินพอโอเค จะดูบูบี้มันทำอะไร อ่ะหนูถึงเส้นนะหนูหยุดหนูดูบูบี้บูบี้ไปอยู่ซ้ายมือหนูแล้วอย่าให้มันล้ำหน้าดึงไปหนูก็กล้าดึงเลยหนูก็กล้าดึงแรงหนูน้อยอยู่แล้วล่ะไม่บูบี้ไม่เท่าไหร่หรอก ลองดูนะไม่ล้ำเส้นลูกอ่ะหนูอยู่เส้นเนี่ยอ่ะให้บูบี้เถิบเถิบอยู่หลังเส้น
ดึงข้างหลัง
โอเคซ้ายซ้ายนะลูก
แขนดึงข้างหลัง
ซ้ายไม่ล้ำหน้าหนูได้ไหม อ่ะนั่นแหละโอเค
เออ
เออเออได้ได้อยู่ได้อยู่โอเค
เลยแล้วไปดึงดึงไปข้างหลัง เออนั่นแหละ นิดเดียวพอเขาก็
ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?